Hi student. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนเทอม 2 นะคะ เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังนะคะวันนี้สัปดาห์แรกเลยเนี่ยครูดิวก็จะมาทำการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูดิวบอกไปเป็นแบบฝึกหัดในช่วงปิดเทอมของเรานั่นเองนะคะ English Worksheet Primary 6 นะคะ in บ้านบึง School อันดับแรกเลยเนี่ยเด็กๆทำด้านในไปแล้วเด็กๆเขียนชื่อหรือยังนะคะ name นะคะ เขียนชื่อลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มี no number นั่นเองนะคะ อันนี้เด็กๆสามารถระบายสีตกแต่งได้เลยนะคะ เป็นของเด็กๆแล้วนะ โอเค เมื่อเปิดมาด้านในนะคะวันนี้หน้าแรกเลยครูดิวก็ขึ้นไว้ให้ดูแล้วนะคะว่าหน้านี้เรื่องแรกที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่เราต้องเรียนกันนะคะ ก็เรื่องของ giving directions นั่นเองนะคะ giving direction คืออะไรนะคะบางคนยัง เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ คุณครูดูเด็กๆดูจากภาพนะคะ ดูจากภาพองค์รวมนะครูผู้สอนนะคะ เด็กๆใส่ teacher ดิวได้เลยนะคะ teacher ดิวนะคะ teacher ตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ และดิวตัว D พิมพ์ใหญ่นะคะ teacher ดิวแบบนี้ได้เลยนะคะ name ชื่อค่ะ last name นามสกุลนะคะ no นะคะก็คือเลขที่นั่นเองนะคะ แล้วก็มา date ก็คือวันที่นั่นเองนะคะ เราทำวันที่เท่าไหร่เราใส่วันที่นั้นนะคะ โอเคไหม ไม่มีผลต่อการให้คะแนนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอแค่เด็กๆทำมานั่นเองนะ โอเค giving directions directions แปลว่าทิศทางลูกค่ะ directions แปลว่าทิศทาง giving ก็คือให้ ก็คือหมายความว่าเป็นการบอกทิศทางนั่นเองนะลูกนะ เป็นการบอกทิศทางนะคะ เรียนเพื่อบอกทิศทาง มาดูคำศัพท์ก่อนเลยนะคะคำศัพท์แรกเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายถูกไหมคะ ที่เราเคยท่องกัน left ซ้าย right ขวา ถูกต้องไหม left ซ้าย right ขวา ฉะนั้น left ตัวนี้นะคะ turn left turn left ก็คือเลี้ยวอะไร ใช่ เลี้ยวซ้ายนะคะ turn right turn right ก็คือเลี้ยวขวา โอเคไหม go straight on นะคะ go straight on go straight on คือตรงไปนั่นเองนะคะ ตรงไปนะคะ go straight on ตรงไปนะคะ ต่อมาค่ะ turn second left turn second left second คือ 2 หมายความว่าเราเลี้ยวซ้ายซอยที่ 2 ถูกต้องค่ะ turn second left นะคะ แต่ถ้าเป็น turn third left third ที่แปลว่า 3 ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายซอยที่ 3 แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการใช้ ordinal number นะคะ มาการเป็นการบอกว่าเราต้องเลี้ยวตรงไหนนะ ต่อมาค่ะ go past go past ก็คือขับผ่านไปเลยนะคะ ผ่านอะไรนะคะ go past ผ่านอะไรไปนะคะ ต่อมาค่ะ go through ออกเสียงคำนี้ค่ะ go through through น้ำลายกระเด็นนะคะ go through แปลว่า ขับทะลุหรือว่าขับแบบลอดอะไรไปนะคะ go through เหมือนตึกมีอยู่สองตึกเนี่ยเราขับไประหว่างตึก go through ไหน ต่อมาค่ะ cross the road. Cross คือการข้ามถูกต้องค่ะ cross คือการข้ามนะคะ ข้ามถนน cross the road นะคะ ข้ามถนนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ต่อมา turn the second right. Turn the second right ก็คือเลี้ยวขวาซอยที่ 2 นั่นเองนะคะ นี่ก็คือการบอกทิศทางนะคะก็เป็นการบอกทิศทางว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปอย่างไรนะคะ หรือถ้าต้องบอกว่าให้เขากลับหลังไปล่ะ กลับหลังไปคุณเลยมาแล้วต้องใช้คำว่าอะไรคะ สัญลักษณ์นี้เลย U turn ถูกต้องนะคะ ใช้คำว่า U turn นั่นเองนะคะ บอกว่าคุณเลยมาแล้ว U turn นะ กลับไปเดี๋ยวนี้นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือการบอกทิศทางในการเดินทางนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะบอกตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่นั้น เราต้องใช้ preposition โอเค preposition ก็คือการบอกตำแหน่งที่ตั้ง ซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่ป.1 แล้ว in on under จำได้ไหม แต่ถ้าเราอยู่ป.6 เราก็ต้องเรียนคำศัพท์มากขึ้นนะคะ ดูเจ้าหนู สัญลักษณ์ก็คือกล่องกับหนูนะคะ เจ้าหนูอยู่ตรงไหนของกล่อง อย่างภาพนี้อยู่ตรงไหนคะ under under คือด้านใต้นั่นเองนะคะ อยู่ใต้กล่องนะคะ under แปลว่าใต้ โอเค ต่อมาค่ะ over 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 คืออยู่เหนือนั่นเองนะคะ อยู่เหนือคือกระโดดลอยเหนือขึ้นไป อย่างเช่นอะไรที่อยู่ over ได้ก็คือใช้เป็นอะไรที่ลอยขึ้นได้นะคะ จะเป็น over ได้นะคะ balloon นะคะ ลูกโป่ง over the building, the building นะคะ balloon ลอยเหนืออยู่อาคารแบบนี้นะคะ ก็คือลอยอยู่นะ ต่อมาค่ะ mouse เจ้าหนูอยู่ตรงไหนของกล่องคะ Where is the mouse? In the box โอเค in แปลว่าในนั่นเองนะคะ in ในนะคะ under ใต้ over เหนืออยู่นะคะ in ใน on ค่ะ on แปลว่าบน on ต่างกับ over ยังไงลูก on ต่างกับ over ยังไง on คืออยู่ด้านบนที่ติดกับกล่องเลยเห็นไหม ติดกับกล่องเลยนะคะ ยืนอยู่ด้านบนกล่องเลย แต่ over คือมันลอยอยู่นั่นเองนะคะ ใช้ต่างกันนะ In front of โอเค ออกเสียงตามคุณครูนะคะ In front of แปลว่า ด้านหน้านั่นเองนะคะ เจ้าหนูอยู่ด้านหน้าของกล่อง และด้านหลังคือ behind behind โอเค behind คือด้านหลัง โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ ถัดจากกล่องค่ะ ถัดจากกล่องอยู่ใกล้ๆกันเราเรียกว่า next to next to ก็คือถัดจากกล่องนั่นเองนะคะ นี่เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆต้องรู้นะคะ เป็นเรื่องของการบอกตำแหน่งที่ตั้ง อย่างเช่นถ้าเรานึกถึงง่ายๆเลย โรงเรียนอยู่อย่างไรนะคะ Where is the school? สมมุติว่ามีคนมาถามเรา เรายืนอยู่ตรงลานปอน มีคนมาถามเราว่า Where is the บ้านบึง school? บ้านบึง school ไปทางไหน เด็กๆอ่ะเนี่ยเออนั่นน่ะ นั่นน่ะ เขาไม่เข้าใจแน่นอนนะคะ ต้องตอบว่า Is next to temple. มันอยู่ถัดจากวัดน่ะ Is next to here. ถัดจากตรงนี้นั่นไง มองไปสิอะไรอย่างนี้นะคะ เราบอกประมาณนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเรารู้ตำแหน่ง เรารู้คำศัพท์ของตำแหน่งเมื่อไหร่ เราจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้บอกทิศทางได้นะคะ โอเค แบบฝึกหัดแรกนะคะ เขาบอกว่า Look at the map. มองไปที่อะไร map แผนที่นี้ค่ะ Look at the map from exercise 2 and complete the sentence with the correct ทำประโยคให้ถูกต้องนะคะทำประโยคให้ complete ก็คือทำให้มันสมบูรณ์และถูกต้องนั่นเองนะคะคุณดูเปลี่ยนสีปากกาไม่ได้ โอเค มาแล้วนะ โอเค ฉะนั้นเรามาดูภาพแรกนะคะ โอ้โห มีสถานที่เยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆหาคำศัพท์ได้เลยนะว่าแต่ละสถานที่แปลว่าอะไรนะคะ โอเค ข้อหนึ่งนะคะ The hospital is the bookshop. Hospital อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง hospital นะคะ อยู่เป็นยังไงกับ bookshop อ่ะ ตอบได้เลย อยู่เป็นยังไงกัน ถูกต้องค่ะ ใช้ next to นะคะ เราใส่ในประโยคเราจะเป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำเฉพาะเนาะ เป็นคำทั่วไปนะคะ ใช้ next to แบบนี้ได้เลย ใครตอบถูก ติ๊กถูกได้เลย แต่คนที่ตอบไม่ถูก ขีดและแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ โอเค The school is the bus station. The school, where school? School, bus station อยู่เป็นยังไงคะ School อยู่เป็นยังไงกับ bus station ในเมื่อถนนอยู่ตรงนี้ ถนนอยู่ตรงนี้ bus station มันอยู่หน้าถนนถูกต้องไหมฉะนั้น school มันอยู่หลังนะคะ school อยู่หลัง bus station ก็ตอบ behind นะคะ ข้อนี้ครูว่าต้องมีคนผิดแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แก้ไขให้ถูกต้อง เราต้องยึดถนนเป็นหลักนะคะ ถนนด้านหน้านะคะ เป็นหลักนะ โอเค The bar, the bar, the bar นะคะ ร้านที่ขายเครื่องดื่มต่างๆนะคะ The bar is the bank. The bar นะคะ is the bank นะคะ จริงๆ คำนี้นะคะ มีอีกคำหนึ่งที่เด็กๆ ยังไม่ได้เขาไม่ได้บอกมาในนี้นะคะ คือคำว่า opposite ที่แปลว่าตรงกันข้ามนั่นเอง เด็กๆ เขียนเพิ่มลงไปหน่อยนะคะ ในใบงานตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้แน่นไปหมดเลย opposite นะคะคำนี้เด็กๆ น่าจะเคยรู้แล้ว แปลว่าตรงกันข้าม มันจะอยู่คนละฝั่งถนนแบบนี้นะคะ จะอยู่คนละฝั่งถนน ถ้ามีถนนตรงกลาง สถานที่สองสถานที่จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ เราเรียกว่า opposite อย่างเช่น โรงเรียนกับร้านครูบรรยงแบบนี้เราเรียกว่า opposite โอเคไหมมีถนนกั้นกลาง ฉะนั้นอันนี้ตอบได้เลยว่าคือ opposite นะคะ opposite นะ ก็คืออยู่ตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ บาร์กับแบงค์เพราะมีถนนขั้นตรงกลางนั่นเองนะคะ The bus stations is the school and the art gallery นะคะ The bus station อยู่เป็นยังไงกับ school แล้วก็ art gallery มันอยู่ระหว่างกลางค่ะคำว่าระหว่างกลางคือคำว่า between จำได้ไหม between นะคะ B E T W E E N นะคะ between นั่นเองนะลูกนะ ต่อมาค่ะ number five, the city hall. City hall at here, city hall is purple. Is the library อยู่เป็นยังไงกับ library บอกได้เลยก็คืออยู่ใกล้ๆกัน next to นะคะ อยู่ next to อยู่ถัดกันไปเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ หรือข้อนี้หนูจะใช้เป็นอยู่ behind ก็ได้ แต่มันก็ไม่ behind นะ เพราะว่า library มันยาวมาถึงนี่นะ มันน่าจะเป็น next to ได้อย่างเดียวนะคะ โอเค ฉันทบทวนค่ะ Number one, the hospital is next to the bookshop. The school is behind the bus station. The bar is opposite the bank. The bus station is between the school and the art gallery. Number five, the city hall is next to the library นั่นเองนะคะ โอเค ภาพต่อมา โอ้โห ยิบย่อยค่อนข้างยิบย่อยนะคะ พวกเราถ้ามองไม่เห็นในคลิปนะคะ ให้มาดูที่ในแบบฝึกหัดของตัวเองนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ The fridge หาคำศัพท์หรือยัง fridge คืออะไร ตู้เย็นใช่ไหมคะ เด็กๆต้องรู้คำศัพท์ไม่งั้นเด็กๆจะตอบไม่ถูกนะคะ อยู่ระหว่าง between หรือ under นะคะ อยู่ระหว่างหรือใต้ the door and the cupboard นะคะ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นคืออันนี้ อยู่เป็นยังไงกับประตูแล้วก็cupboard ก็คือชั้นวางของนะคะ อันนี้คือประตู อันนี้ชั้นวางของฉะนั้นมันอยู่เป็นระหว่างตอบ between ได้เลยนะคะ วงกลม between ได้เลยนะคะ โอเค ใครวงกลมถูกต้องติ๊กถูกไว้เลย ถ้าใครไม่ถูกแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ โอเค The door is next to or under the shelf. The door อันนี้คือ shelf นะคะ shelf คือด้านบนอันนี้เลยนะคะ shelf ประตูอยู่เป็นยังไงกับ shelf คะ Yes, under ตอบ under นะคะ โอเค The clock. Clock คืออันนี้ค่ะ clock คือนาฬิกานะคะ The clock is in or on the wall? อยู่ในหรืออยู่บนผนัง เราจะพูดว่านาฬิกาอยู่ในผนังได้ไหม มันสิงเข้าไปในผนังได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องตอบ on นั่นเองนะคะ โอเค The chairs are under next to the table. อยู่เป็นยังไงคะ เก้าอี้อยู่เป็นยังไงกับโต๊ะเอ่ย Under อยู่ใต้โต๊ะหรือว่าอยู่ถัดจากโต๊ะ ตอบ next to นะคะ อยู่ถัดจากอยู่ข้างๆกันนะ มันไม่ได้ลงไปอยู่ด้านใต้ตรงนี้เนาะลูกเนาะ โอเค The table. The table คืออะไรเอ่ย โต๊ะนั่นเองนะลูกนะ The table is under or opposite the cooker. Cooker คืออะไร Cooker คือหม้อหุงข้าวจ้ะ หม้อหุงข้าวน่าจะเป็นอันนี้นะ โอเค อยู่เป็นยังไง โต๊ะอยู่เป็นยังไงกับหม้อหุงข้าว อยู่เป็นยังไงกัน อยู่ใต้ปะ No อยู่ opposite นะคะ อยู่ตรงกันข้าม เพราะว่ามีช่องทางเดินตรงนี้คั่นกลางอยู่นะคะ โอเค The pot. Pot ก็คือหม้อนั่นเองนะคะ หม้อนะคะ หม้อคืออันไหนเอ่ย pot Moka pot หรือเปล่านะคะ Pot Pot are under the cooker นะคะ pot หม้อนะคะ หม้ออยู่เป็นยังไงกับหม้อหุงข้าว on หรือ in อ๋อ น่าจะอยู่ in นะ เพราะว่าหม้อเนี่ยหนูนึกออกไหมหม้อหุงข้าวมันจะมีหม้ออีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านในหม้อหุงข้าวนะคะ ข้อนี้ตอบ in นั่นเองนะคะเขาถามหมายถึง pot ตัวนั้นนั่นเองนะ โอเค the bin ค่ะ bin ก็คือถังขยะนี่เอง Where is the bin? โอเค I see the bin อันนี้ค่ะ is a yellow bin. โอเค ถังขยะอยู่เป็นยังไงกับdrawer นะคะ อยู่เป็นยังไงกับ drawer near หรือว่า in front of นั่นเองนะคะ near หรือ in front of drawer ก็คือช่องเก็บของด้านล่างนะคะ ถูกต้องไหมเนาะ ข้อนี้ตอบ in front of นะคะ ข้อนี้ตอบ in front of นะ เดี๋ยวครูดิวจะขีดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันสุดทางนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วเราเลือกตอบนะคะ ข้อ 8 ค่ะ The microwave นะคะ microwave microwave อยู่นี่นะ microwave นะคะ next to or under the window? Next to or under the window? อยู่ถัดจากหรืออยู่ใต้หน้าต่างคะไมโครเวฟค่ะ อยู่ถัดจากหรืออยู่ใต้หน้าต่างครูดิวว่ามันอยู่ถัดจากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใต้มากเลยอะมันไม่ได้อยู่ใต้เหมือนซิงค์ล้างจานอะไรเงี้ย ตอบ next to นะคะ ตอบ next to อันนี้เลยนะคะ next to นะคะ อันแรกนะครูดิวขีดไม่ได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ The sink ค่ะเนี่ย the sink sink ก็คือ sink ตัวนี้นะคะ The sink above under the table the window นะคะ ก็คืออยู่ใต้หน้าต่างตอบ under นั่นเองนะคะ อันที่สอง under อันนี้นะคะ โอเคนะ น่าจะถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาภาพนี้นะคะ ภาพห้องนอนแบบแสนสุขสนนะคะ In the bedroom รกมาก is so messy คือรกมากจริงๆนะคะ เขาให้เลือกตอบว่า true นะคะ true ก็คือถูกต้อง false ก็คือไม่ถูกต้องนะคะ true คือถูก false คือไม่ถูกต้องนั่นเองนะ เขาให้เราเลือกตอบนะคะ ซึ่งเขามีช่องมาให้นิดเดียว ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีปากกาก่อน โอเค เอาไม่มาเอามาหน่อยสิคะ โอเค สิ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าถูกต้องให้ใส่ตัว T ถ้าไม่ถูกให้ใส่ตัว F นะคะ เป็นตัวย่อเนาะ อันที่หนึ่งเลย The chairs next to the desk. The chair โต๊ะอยู่ถัดจาก เออขอโทษที เก้าอี้อยู่ถัดจากโต๊ะ That's true. You write the T, okay? True. The beds are opposite the window. The beds อยู่ตรงกันข้ามกับหน้าต่าง มันไม่ตรงข้ามเนาะ มันอยู่ด้านใต้ใช่ไหมคะ ตอบ false โอเค อย่างนี้นะคะ ได้เนาะ The computer คือ computer is under the desk. คอมพิวเตอร์ค่ะ อยู่ใต้ under เหรอ อยู่ใต้โต๊ะจริงหรือเปล่า คอมพิวเตอร์อยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม False stop false นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค The bookcase bookcase ก็คือชั้นวางหนังสือนะคะ ชั้นวางหนังสืออยู่ข้างนี้ค่ะ ด้านนี้เลยโอเค Bookcase นะคะ is on the wall อยู่บนฝาผนัง That's true ถูกต้องนะคะ That's true. The bin is between between อยู่เป็นยังไงลูก ระหว่างนะคะ The bins between the bed and the desk นะคะถังขยะอยู่ระหว่างนะคะ โต๊ะกับเตียงนี่เองนะคะ ตอบ true ถูกต้องนะคะ The lamps lamp ขอโทษที lamp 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 ตัวนี้นะคะ สีแดงๆ lamp นะคะ is on the desk อยู่บนโต๊ะค่ะ That's true. Okay. The poster poster นะคะ poster ภาพกระดาษ poster poster นะคะ above the shelf อยู่เหนือ shelf ขึ้นไปนะคะ poster นะคะ ไม่น่าจะอยู่เหนือ shelf นะ น่าจะอยู่ด้านล่าง shelf นี่นะคะ poster ของเขานะคะ ตอบ false นะคะ false เก็บใส่ตัว F เท่ากับ false นะคะ The window are above the bed The window หน้าต่างอยู่ลอยเหนือกับเตียงนอน Yes, that's true. โอเค ถูกต้อง และสุดท้ายค่ะ The clock is on the bed นาฬิกาอยู่ในเตียงอ้อขอโทษทีอยู่บนเตียง on นะคะ No นาฬิกาอยู่นี่นะคะ โอเค ตอบ false โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งหน้า อธิบายค่อนข้างยาวนิดนึง เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมของครูดิวค่ะนะคะ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมของครูดิวนะคะ ให้ทำข้อเดียว เด็กๆ วาดภาพลงสมุดได้เลยนะคะ และคำถามครูดิวถามว่านะคะ และคำถามของครูดิวถามว่าทำไมเมาส์ไม่มาคำถามของครูดิวนะคะ ถามว่า How can I get to โอ้มีขีดเส้นใต้ How can I get to museum? How can I get to museum? ช่วยบอกครูดิวหน่อยว่าครูดิวจะไป museum อย่างไร ในเมื่อครูดิวอยู่ตรงนี้ จุดสตาร์ทครูดิวอยู่ตรงนี้ครูดิวเริ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะครูดิวอยากไป museum museum อยู่ไหน นี่ไง museum อยู่นี่ พาครูดิวไปหน่อย ไป museum หน่อย บอกวิธีการไป museum หน่อย ขึ้นต้นว่ายังไง you นะคะ บอกไปเลยทำยังไงต่อ ตรงไปใช้คำศัพท์ว่าอะไร เออ เปิดดูใน นี่นะคะที่ครูดิวให้ไปนะคะ เปิดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ you ไปทางไหนและไปทางไหนบอกด้วยนะคะ นี่คือข้อที่1นะคะ ข้อที่2เอ๊ะครูดิวไป museum เสร็จแล้วครูดิวอยากไป How can I get หนูเขียนเหมือนคุณครูเลยนะคะ ลงสมุดนะ to สตาร์ทที่เดิมนะ สตาร์ทที่เดิมนะ อยู่ที่เดิมครูดิวอยากไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ How can I get to zoo, to the zoo นะคะพาครูดิวไปสวนสัตว์ด้วย ซึ่งครูดิวจะสตาร์ทที่เดิมนะคะครูดิวกลับมาบ้านแล้วอีกวันอยากไปสวนสัตว์พาไปหน่อยนะคะ You go อะไรว่าไปนะคะ เดินทางอย่างไร ซึ่งดูคำศัพท์จากตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ตรงนี้นะคะ และหาเพิ่มเติมได้ใน Google นะ อันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่งนะคะของวันนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ ส่งงานครูดิวทุกวันเหมือนเดิมตามปกติเลยนะคะ เท่านี้ก็เดี๋ยวจะให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าจะเจอกันเร็วๆนี้นะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ See you, goodbye นะคะ See you, goodbye next time. See you, bye bye.